นายสมชัยอุสังหาร ชื่อเล่นหมอกบ เกิดเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้า บ้านเลขที่ หกสิบสาม หมู่ สิบ ตำบลเรณูใต้ อำเภอเรณูนคร จังหวัดนครพนม รับราชการเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ที่สถานีอนามัยนาเลียง ตำบลนาเลียง อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด รวมระยะเวลา สี่ ปี ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบ ได้ย้ายมาปฏิบัติงานที่สถานีอนามัยนางาม ตำบลนางาม อำเภอเรณูนคร จังหวัดนครพนม เป็นเวลา สอง ปี และและย้ายมาปฏิบัติงานที่สถานีอนามัยตำบลท่าลาด อำเภอเรณูนคร จังหวัดนครพนม ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ถึงปัจจุบัน และขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าลาด เมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รวมระยะเวลาในการเป็นผอ.รพสต.ท่าลาด สิบสาม ปี สิบเอ็ด เดือน และรวมอายุราชการทั้งหมด สี่สิบ ปี สี่ เดือน ยี่สิบเจ็ด วัน ด้านการศึกษา จบวุฒิการศึกษาประกาศนียบัตรเจ้าหน้าที่สาธารณสุข พนักงานอนามัยจากวิทยาลัยการสาธารณสุขภาคตะวันออกเฉียงเหนือเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า และผ่านการฝึกการอบรมหลักสูตรหัวหน้าสถานีอนามัยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ด้านครอบครัวสมรสกับนางนงลักษณ์อุสังหาร ตำแหน่งเจ้าพนักงานสาธารณสุขชำนาญงานโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าลาด มีบุตรร่วมกันสองคนคือ หนึ่ง นางสาวระวิวรรณอุสังหาร เภสัชกรชำนาญการโรงพยาบาลเรณูนคร ซึ่งสมรสกับนายระวีวัฒน์ศรีลา ตำแหน่งนักเทคนิคการแพทย์ปฏิบัติการโรงพยาบาลนาแก มีบุตรร่วมกันสองคน คือหลานของนายสมชัยอุสังหาร คือน้องปลื้มและน้องปุณ บุตรคนที่สองคือนายตะวันอุสังหาร ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนพระทายพิทยาคม อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม งานอดิเรกที่ชื่นชอบคือชอบงานการเกษตร ปลูกพืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับ ชอบตกแต่งสวนในรพสต ความภาคภูมิใจ ประกาศนียบัตรข้าราชการพลเรือนดีเด่นของจังหวัดนครพนมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตลอดระยะเวลากว่า สี่สิบ ปีที่ได้ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์เสียสละและรับผิดชอบ แม้ว่าผลงานที่ออกมาจะดีบ้างไม่ดีบ้าง ในสายตาเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชา แต่ไม่ได้เคยย่อท้อได้แต่มุ่งมั่นตั้งใจปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถตามวุฒิการศึกษาที่ร่ำเรียนมา ซึ่งผลลัพธ์ที่หวังไว้ที่แท้จริงก็คือ การได้เห็นพี่น้องประชาชนมีความสุขกาย สุขใจ พึ่งพาตนเองได้ นี่คือเป้าหมายที่สำคัญที่สุดของการปฏิบัติงานด้านสาธารณสุขตลอดมา คติพจน์ในการทำงาน ภูมิใจในสิ่งที่เรามี ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ในทุกๆความสำเร็จจะต้องใช้เวลาและความพยายาม แม้ทุกความพยายามอาจจะสำเร็จและไม่สำเร็จ แต่ในทุกความสำเร็จจะมีร่องรอยของความพยายามเสมอ
ครับผมนายสมชัยอุสังหารผอ.รพสต.ท่าลาด เนื่องจากที่จะเกษียณอายุราชการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ผมมีความรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้รับราชการจน เกษียณอายุราชการ ตลอดระยะเวลา สี่สิบ กว่าปี ที่รับราชการ ผมมีความภาคภูมิใจที่ได้ ปฏิบัติงานช่วยเหลือพี่น้อง ประชาชน และก็ ลำพัง ตัวผมเองก็คงจะ ไม่ได้เดินทางมาถึงจุดนี้ได้ ต้องอาศัยความร่วมมือจาก ทุกๆฝ่าย โดยเฉพาะ พี่น้องเจ้าหน้าที่จากรพสต.ท่าลาดและจาก เจ้าหน้าที่ทุกท่านในสังกัดสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเรณูนคร ก็โดยเฉพาะได้รับโอกาสจากผู้บังคับบัญชาทุกระดับ ในโอกาสนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้อง และขอ และในโอกาสนี้ขออนุญาตฝากถึงน้องๆที่จะปฏิบัติหน้าที่บนถนนสายนี้ต่อไป ก็ขอให้อยู่ร่วมกัน ในองค์กรอย่างมีความสุข ไม่ว่าจะเป็น ตำแหน่งผู้บังคับบัญชา ผู้ใต้บังคับบัญชา ผู้บริหารเพื่อนร่วมงาน คนสวนหรือคนขับรถ ต่างก็มีบทบาทหน้าที่ที่สำคัญต่อองค์กร ควรจะให้เกียรติซึ่งกันและกัน ในโอกาสที่มีบุคคลทำดี ก็ให้ยกย่องชื่นชมด้วยความจริงใจ ถ้าผิดพลาดหรือพลาดพลั้งไป ก็ขอให้ ให้กำลังใจให้โอกาสซึ่งกันและกัน เพื่อที่จะลุกขึ้นยืนและเดินไปพร้อมกับเราได้อย่าง มั่นคงครับผม
หรอกนะ ห่างน้องพี่ต้องหนาวหนักอุรา คอยนับวันเวลา จะกลับมา อบไอรักเก่า เย็นลมเหมัน